เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพวัน ทิพรัตน์ มื้อนี้มาเปิดกล้องอยู่สำนักสงฆ์หนองอ้อของพ่อทานเฮาพี่น้อง มาพาพี่น้องญาติโยมมาเอาบุญผะเหวดพี่น้อง บุญผะเหวดบ้านหนองเย็น ตำบลหนองเย็นพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศแห่ผะเหวดเข้าวังพี่น้อง มื้อนี้พระอาจารย์สิมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง อันนี้เปิดคลิปอยู่พุ้น พะย้านพี่น้องญาติโยมบ่ได้ยิน มันมีรถแห่กลองยาวพี่น้อง เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบุญผะเหวดอยู่วัดพ่อทานขานเฮาพี่น้อง วัดบ้านหนองเย็น ตำบลหนองเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารพี่น้องนะ เดี๋ยวเฮาถ้าไปเบิ่งบรรยากาศการเชิญพระเวสเข้าวังพี่น้อง สิทำพิธีซะก่อน เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บบรรยากาศการทำพิธีผะเหวด พระอาจารย์ก็บ่ทันได้ไปถ่ายทางใดจักเทื่อพี่น้อง พอดีได้โอกาสได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่วัดหนองอ้อพี่น้อง นะ เดี๋ยวถ้าไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เชิญพระเวสเข้าวังพี่น้อง ตอนนี้กำลังรอพ่อทานเพิ่นไปอยู่พี่น้อง รอ เดี๋ยวถ้าไปพ้อกันอยู่ตอนเชิญพระเวสเข้าวังพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้
เฮ็ดตามพุทธประวัติ เพื่อเพิ่นสิโด่งสิดัง เพื่อเพิ่นสิเป็นพระศาสดาเอกของโลก เพิ่นมีการทาน เพิ่นว่าทานนามัย คนเฮาอยากเป็นหูผู้ดีศีลนาไมท่านาไมอันใดก็ดีเบิดอีแม่เอ้ยหน้าทำธงศีลท่านภาวนาผู้ใดเข้าสู่ภาวนานั่นแหละผู้นั้นแหละแห่งสิเป็นคนหูผู้ดี มันเก่งไปโหลดอีแม่เอ้ยลูกหลานผู้ข้ายังขาเลย มันเก่งบอก ขาดผู้ช่วยพิธีกรอยู่จะดึงมันเข้าหน้าการหน้างานแต่ว่ามันก็เว่าบ่เป็นดอกอีแม่เว่าเอาบุญมันบ่เป็นแต่ว่าเว่าเอาบาปบื้อจะเพิ่นเก่งแท้ๆได้ <laughs> แต่ว่าก็บ่ว่าเพิ่นดอกอีแม่เอ้ยเฮ็ดจังใดมันถึงเวลา ดีเพิ่นก็ดีของเพิ่นถึงเวลาบ่ดีเฮาก็จะได้พาไปติไปเตือนเพิ่นเฮาก็คอย
นี่เป็นภาพบรรยากาศ กำลังจะเรียนเชิญพระเวสเข้าวัง งานขมาดคือประธาน
นะได้แล้วเนาะ
เป็นขมาแรกคือประธาน
เรียนเชิญทุกท่านเตรียมตัวไหว้พระรับศีลกันกราบ
ปูน ภาพบรรยากาศ
ต่อไปเรียนเชิญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปู
ชาวตำบลดงยินเพิ่นเอาบุญพระเวทให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บใจได้ความไข้ใหญ่มีอันว่าความเจ็บไข้หวัดไอในกระหม่อมปวดหัวและปวดท้องให้พ้นปองอะไรนี้ขอให้สุขีมันพันปีตั้งอยู่อย่าได้ผู้เลี้ยงแห่งตายทิ้งก่อนลูกเขาให้ได้เลี้ยงลูกเต้าฝูงหมู่หลานเหลนป่าพังเว้นอย่าได้มีมากไกลเด้อกันนะจ๊ะ
จันตัว เย็นเท วา สังฆ ดูเราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ตะกี้ก็มีตุนอยู่ในสวรรค์สัน กามภพทั้งหกสันนั้นก็ดี รูปในรูปรวมทั้ง16สันนั้นก็ดี เกลิสิกลดเตนตนอยู่ในวิมานอากาศก็ดีที่เปตนอยู่โน
กำลังเชิญพระเวทพี่น้องกำลังจะเชิญพระเวทเข้าวัง
ทวีปต่างๆเส้นอุดรกรุทวีปเป็นต้นนั่นก็ดี ลัทเถตนอยู่ในเขตประเทศเมืองไทย แห่งนี้ก็ดีเจอกาเม โอโกโอโกโอโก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  โอ โก โอ้ยโน โน นาดังมีความเจริญจะได้นำกันลาผมหน่อยเทียนเงินเทียนทองขอสมมาคารวะองค์พระเวสเจ้าให้กลับเข้าสู่นาคุณ วันนี้ จุมเจ้ามาได้หลายคู่หลายคนแท้ องค์พระเวสได้หนีจากบ้านจากเมืองเลยยังสินำเอาโทษเอาโพยใส่อยู่ว่า หรือสินำเมื่อประหารชีวิตบ่ว่าจังไดญาติโยมมาในใดไปในใดมาในใด
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชนไสโยภะบรมศรีชนไสชนเป็นเงาจอมเจียงเจ้าจอมจาก เคยสักสอบหกเท้ากอบกับการเอติอัฏฐจันเสียงนี้นั้นเนื้อน้องฝึกกองเสียงคุณตองสากลคนเทพาใจสั้นสถานปันทั้งปวงคำเขาหลวงที่เนนุราชไว้วันวาดสวยสารท่านชาวสองจักรวาลจิตสันทั้งกอบกันบริวารมีทั้งเขาจักรวาลกวยกวดแกงทั่วถูกแห่งหนไปมาวุติทาลังปวัตเตนะโตเทโว คือว่าลานทั้งสองเลือดแล้วกับทั้งแม่ออกแก้วสายสมรกับทางเวสสันดรจุนเป็นเงาจอมเจียงเจ้าชนใช้ปัญญาไว้จิตงอมอมกับทั้งนั้น แดดเงาพากษัตริย์เจ้าทางเงาหกจึงได้มาจุ่มนุ่มชุ่ม นุ่มเกิดมาชอนโอนอ่อนออมน้อมอันหนึ่งอันเดียว เชิญพระนิคืนเมื่อห้องประเทศไทยกำบันเก่าเชิญมหาราชเจ้ามันเดียวนี้ ราชุนานสังจิปาจิละวิมานทองไว้ ทางเมืองศูนย์เป่าพระองค์เอ้ยสร้างจิละเป่าเชื่อเมืองบ้านในมนหมองเชิญพระนิเมื่อปุ่นกองของเมืองเลี้ยงไฟฟ้า งามยิ่งหนากว่าสาวสวรรค์ตามประเพณี เชิญเพื่อนเมื่อปุ่นกองของเมืองเลี้ยงไฟฟ้างามยิ่งหนากว่าสาวสวรรค์ตามประเพณีอันจะทำดังเก่าเป็นเท่าเราสองที่สักติยบพังนิติสังขอเสด็จ ขอละบวนควรเท่านี้ เชิญเจ้าเข้านคร เอา ยเนาะ
พระ พุทธเจ้า กันมาลาทเน เนาอยู่กลางพงไพรเพิงกะเทียงเมื่อสอง วางปะไก่ลุงซอยสิเป็นสี โอ้โห เมียมิงหาติงแนวโกดเชื่อ เมืองบ้านก็บ่มี เดี๋ยวจังเดี๋ยวสองสี่เสาเขากันเปลี่ยนพำถึงเยิ่มคำแม่งก่อวัง เสียงห้องสัตว์นั้นดง บ่มีแนวศัตรูให้เมื่อปัจจุบันบางเบียปู เหมือนไอ้นางแทนแก้วแนวเจ้าดอกพยา เอ้ย ดอกงามเมืองหมุดหมอสันโบสั่งมา ไฟฟ้ามานี่กันมาไกล แม่นไปไปโอ้ยไว้ เอาพย ยมาถามเขานี่ความบ่มีพอหากเว้าเขานี่ตั้งแต่เดิมพุ่นเด้อเดิมพุ่นเด้อ สร้าง กวางเขา ที่กินปอนลงนั้นบ่แม่น
หาสูบยา
ไปได้ครูบามาน่ะ
ช้างมิ่งแก้ว
ฮะ
กันแนวบ้านนั้นมิ่ง
มาครูบาผู้เดียวบ่
สอง
เมืองเดือกแน่
สามมาเบิด
หากเป็นช้างมิ่งเสือเกิดกับเกิดทำสมเพิ่นเอาให้ทันนาเกิ
ปลานิ่นมานำ พูดแล้วสวด
ด
มาก่อน ถ้าว่าเกิดพ่อให้เขาไปรับหมอผมก็ได้บอก
ว่าให้หนีจากบ้านหลังเท้าก็บ่เขียน
อยู่คุณบ่ อยู่ในบ้าน
ในบ้านแล้วรถกระจอดอยู่นี่
ดอกบอกเ
ไม่แห่พระเวท
อ๋อ
อ้ยจำอาจินมันของ
ยากรอคันอย่างเมื่อนั่นบอกรถ
กำเอาแต่เข้าก่อนพอถอนถอดทิมอย่ามาปีนโลภลัง ตัวเฮานี่คือดังท่าสีขากลางห้องพวกไผ่บ่มีไผ
บ่ ใกล้จบแล้วพี่น้องพระเวทรับขันแล้ว อดบ่ได้พระเวทอดบ่ได้รับขันแล้วญาติโยม
โน
โอ้พระเวทคือรับง่ายแท้วะ รับง่ายแท้ พระเวทนี่คือรับง่ายแท้วะ พระเวทรับแล้ว เฮ็ดไรบ้าน นี่ไรบ้าน เคลื่อนบ่ เคลื่อนพระเวทบ่บ้าน พระเวทรับแล้วพี่น้องญาติโยมสำหรับคลิปเชิญพระเวทเขาวังกสิขอจบซ้ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวบัดนี้สิไปอีกต่ออีกพี่หนึ่งพี่น้องญาติโยมเดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้ เอาพระเวท <laughs> เอาพระเวทเขาวังแล้วบาดนี้เชิญพระเวทเขาวังแล้วเราเตรียม ตัว ตั้ง เอาแห่พระเวทบาทพี่น้องเอาญาติโยมเดี๋ยวถ้าเบิ่ง EP 2พี่น้องญาติโยมสำหรับคลิปนี้ก็ไผมักไผชอบก็อย่าลืม
ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่ะไหว้พระละเด
ก้ดกระดิ่งด้วยพี่น้องญาติโยมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมการบุญพระเวท
อบ้านในพระเวทจะได้เข้าเมืองเนาะ อะระหังสัมมา